นี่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 
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขึ้นสะพานเนี่ยไปให้อาหารปลาคาร์ฟดิเนี่ยปลาคาร์ฟเต็มเลยพ่อ มา คุณเห็นปลายัง ไปบนสะพานพ่อลากไปหน่อยเดี๋ยว ไม่ ปลา เจอไหมลูก ปลา อุ้ย
ว้าว
ปลา เยอะไหมลูก โอ้โห ปลา มีอีกถุงหนึ่งนี่ไง ปลา พ่อปิดร่มให้หน่อย ไม่ก็อยู่ตรงนี้นานดูแล้ว
เอาเหรอ
ครับ ปลา โชกุนชอบหรือเปล่า ให้อาหารเองได้นะแม่มี โชกุนเทเองได้ไหมลูก
พอแล้ว พอแล้วให้อื่น
ไม่ใช่อาหารเม็ดให้ปลาครับ ที่อื่นก็อย่างอื่นสิกูซื้อมาตั้งเยอะ
เอานั่นไงฝั่งนู้นน่ะปลา
ปลาอะไร
ก็ปลาทอง
ปลา อ๋อ
ปลา
อ๋อ
ตัวเท่าคน
น่าประมาณ2-3 ขวบ ข้างหลังประมาณ2-3
พอแล้ว
ขวบ
โอเคเก่ง
<laughs> มาหม่ำน้อย
น้ำน้อย โอเค
โอ้
มั
เยอะๆมาหม่ำ
ม
ตัวนี้ด้วยสิ ตัวนี้ยังไม่ได้หม่ำเลยโอเค
<laughs> โอเค
ด้วยนะ
no ไม่ใช่บี
โนไม่ใช่อันนี้อะไรวะ
เดีย
ฮะ
กวางเดีย
เดีย
ใช่กวางปะเนี่ย โอเค No ไม่ใช่บีกวาง
ฟังเขาต้องมีที่ใส่ให้นะ
แล้วอยู่ไหนเอ่ย
เออทำไมเขาไม่มีที่ใส่ให้
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ เขาก็กินตามพื้นพวกเนี้ย
ขอบคุณครับลูก
นี่นี่นี่
ขอบคุณเห็นหรือเปล่า ฟลามิงโก
นี่ก็ โอ้ดูดิ
มะมาม
มัมมัม
อ๋อเขากินตามพื้น
เออ
แต่ที่เราไปชะอำมันจะมีถ้วยให้
อืม
เอาให้หน่อย ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่กูดูเขามาลูกกูเป็นกลัวอะไรเลย
นี่โอ้
เขาไม่กินหญ้าหรอกลูก
โอ้โห อะไรอ่ะ
โอ้หญ้าทั้งนั้นน่ะ
<laughs> หม่ำหม่ำย่าเหรอลูก
โอ้โอ้โอ้ชีพอย่าเพิ่งชีพใจเย็น
โอ
ชีพนี่
้
ชีพนี่อะให้ชีพหน่อย อะให้ชีพหน่อย
โห กินเป็นลูกเลยเหรอลูก อืมหม่ำหม่ำ
เอ้ยไม่ได้ดิ กินอะไรวะ
กินแครอท โอ้โห
ให้ชีพหน่อย
ชีพหน่อยเห็น โอ้
อย่าเพิ่งเขาเคี้ยวยังไม่เสร็จเลย <laughs> ตัวนี้ <laughs> แย่ง
เออ
อ้ำโอ้ย <laughs> เอาเก่งๆหน่อยได้ไหม เก่งๆตบมือหน่อยเก่งๆ
มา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  ฮอส เฮ
เอาอะไรให้พ่อแครอทไหน
้ แครอท อยู่ไหนล่ะแครอท
แม่เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยว
วางเลยวางเลย อาหารไหมกินไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโชกุล่อนี่ลูกอ่ะ
โอเค เก่งมาก
โอเค
<laughs> No ไม่ใช่บี
โอ้ ย้อยโชกุนออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไปที่อื่น
No อุดอุด โอ้ อุดอุด อ๋อ
ไม่มา ถั่วฝักยาวอยู่ไหนยังไม่ได้ป้อนไม่ใช่ถั่วฝักยาวเราอยู่ไหน
เออ นี่ไงกล้วยก็ได้กล้วยนั่นไง กล้วยอ่ะโอเค
อุ้ย
อุ้ย
หาหนู
นี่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 ป้อนป้อน
โชกุนนี่
นี่นะ โอเค เก่งเก่ง ครับแมวอูฐครับอูฐ เฮ้ย ดูแต่ในการ์ตูน ขึ้นบ้าง
ร้อนว่ะมันร้อน
มันร้อนใช่ไหมก็เลยไม่กล้าจับ ฮึบ
ร้อนนะอ้วนไปลงมาลงมา ร้อนไม่ไหว มันร้อนเนี่ยหนูยังจับไม่ได้เลยมันไม่ได้เลย
โอ้โห ยีราฟ ยีราฟ โอ้ โอ้เก่ง <laughs> ให้ โอเค เก่งเก่ง อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> นี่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 โชกุนนี่ โชกุน เออ
นี่นะพ่อเขาลงมาตรงนี้เอาให้เลยเอาให้เอาให้
โชกุนเร็วเร็วเร็ว
ไปเอาไปให้นู่น ไป
โอเคเก่งเก่งเก่งครับเก่งเก่ง อันนี้อันนี้เอาวันนี้
กล้วยเขาไม่กิน ทางนี้อ๋อทางอยู่นี่อ๋อเดินไปดิ
บี เก่งเก่ง
ทางนี้ได้ไหม
ให้ตัวนั้นให้ตัวอื่นบ้างนี่ครับ
โอ้ย
โอเคให้ตัวอื่นบ้างครับ
ต้องทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ก็มาหม่ำได้ ไป
<laughs> มีหยอกด้วยโอเค เก่ง <laughs> โอเคเก่ง ขอบคุณครับ